เอ เอ ห้าม <coughs> เอวนอน Good morning. เท้าแล้วมือเท้าแล้ว Buenos días. ที่เท้ามายังมือนะ ไปเว้าโรงเรียนน่ะ เป็นจังได ไปโรงเรียนน่ะ หือ จักโมงแล้วนี่น่ะ ไปนี่ไปโรงเรียนไวน่ะไปลุกขึ้นมา ไปปะ ไปโรงเรียนน่ะ Qué hora ya? จักโมงแล้วนี่เหรอ ยังอยู่เฮือนอยู่ อุ้ย <laughs> ไปโรงเรียนน่ะ เออไปโรงเรียนล่ะลูก บ่ไป เมื่อวานนี้ว่าจังได๋เมื่อวานนี้ว่ามื้อมื้อมันหยุดบ่ โรงเรียนหยุดแม่นบ่มื้อนี้
หยุด
วันหยุด Vacaciones hoy. Eh, fiesta o no? No. บอกแม่โรงเรียนหยุดเมื่อวานนี้อาบน้ำเมื่อวานนี้โรงเรียนหยุดเด้อมื้ออื่นบ่ต้องไปว่าซั่น ขี้ตั๋วได้ไหนๆ Mentira eh Sí ขี้ตั๋วหรือบ่ขี้ตั๋ว ขี้ตั๋วบ่หรือบ่ตั๋ว หึ นี่โรงเรียนหยุดว่าซั่นเด้เพิ่นบอกโรงเรียนหยุดยกโป้แล้วยกโป้เบิ่งดู ยกโป้ นี่ยกโป้ <laughs> ไปกินอาหารเช้าก่อนไปไปลุกขึ้นไวๆลุกขึ้นไว เขาไปโรงเรียนกันหมดแล้ว อืมเขาเด็กก็คือตื่นมาแล้วอื้ออื้ออ้ออยู่นี่ละตื่นมาเนาะ เบน เบน ไปเตียงแม่น่ะไปลุกขึ้น อืมตื่นแล้วลุกแล้วรอแล้วไป รอแล้วพุ่น ไปด่าไปด่าไปด่า <laughs> นี่ไปโรงเรียนไวน่ะไปลุกขึ้นมา ไปปะ ไปโรงเรียนน่ะ Qué hora ya? จักโมงแล้วนี่เหรอ ยังอยู่เฮือนอยู่ อุ้ย <laughs> ไปโรงเรียนน่ะ เออไปโรงเรียนล่ะลูก บ่ไป เมื่อวานนี้ว่าจังได๋เมื่อวานนี้ว่ามื้อมื้อมันหยุดบ่ โรงเรียนหยุดแม่นบ่มื้อนี้
หยุด
วันหยุด Vacaciones hoy. Eh, fiesta o no? No. บอกแม่โรงเรียนหยุดเมื่อวานนี้อาบน้ำเมื่อวานนี้โรงเรียนหยุดเด้อมื้ออื่นบ่ต้องไปว่าซั่น ขี้ตั๋วได้ไหนๆ Mentira eh Sí ขี้ตั๋วหรือบ่ขี้ตั๋ว ขี้ตั๋วบ่หรือบ่ตั๋ว หึ นี่โรงเรียนหยุดว่าซั่นเด้เพิ่นบอกโรงเรียนหยุดยกโป้แล้วยกโป้เบิ่งดู ยกโป้ นี่ยกโป้ <laughs> ไปกินอาหารเช้าก่อนไปไปลุกขึ้นไวๆลุกขึ้นไว เขาไปโรงเรียนกันหมดแล้ว อืมเขาเด็กก็คือตื่นมาแล้วอื้ออื้ออ้ออยู่นี่ละตื่นมาเนาะ เบน เบน ไปเตียงแม่น่ะไปลุกขึ้น นี่ตื่นแล้วลุกแล้วรอแล้วไป รอแล้วพุ่น ไปดับไปดับไปดับ
Mama.